สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Barbell Bench Press ที่ทำให้คุณมีอกที่หนาและใหญ่อย่างที่คุณต้องการนั่นเองครับ วิธีการใช้คือง่ายมากๆครับผมนะครับ เพียงแค่คุณล้มตัวลงนะครับบนตัวของอุปกรณ์ลักษณะนี้ครับผมนะครับ วิธีการเช็คว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับ คือให้ตัวของบาร์เบลอยู่ที่แนวเดียวกับสายตาของเราพอดีนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้นิ้วของเราเป็นตัวเช็คความกว้างของบาร์เบลว่าเหมาะสมสำหรับเราหรือเปล่า โดยการเอานิ้วโป้งนะครับผมแตะในส่วนที่มันสักๆตรงนี้นะครับ ยืดให้สุดยืดตัวของนิ้วโป้งให้สุดนะครับผม เสร็จแล้วกำบาร์นะครับ มือกำไว้ให้มั่นสำหรับมือใหม่นะครับผมจะได้มีความ safe นะครับ เสร็จแล้วเราจะ take ตัวของบาร์เบลออกไปฟึบลักษณะนี้อย่างมั่นคงนะครับ ทิ้งศอกลงผ่อนลงหายใจเข้านะครับ ตัวของบาร์จะอยู่ที่แนวเดียวกับราวนมของเราพอดีนะครับ เสร็จแล้วดันออกไป หายใจออกนะครับผม ทิ้งศอกลงหายใจเข้านะครับ อันนี้จะทำให้ตัวของกล้ามเนื้ออกเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ ดันออกไปหายใจออกนะครับ ผ่อนลงหายใจเข้าครับ และดันออกไป หายใจออกอ่าลักษณะนี้เลยครับทำให้ดูสองที่นะครับผ่อนลงสองวินาทีครับ และดันออกไปอย่างมั่นคงหนึ่งสองวินาที ตุ่มนะครับ พอคุณยกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับลงหายใจเข้าฟุบดัน หายใจออกนะครับ ให้เก็บ safety แบบนี้ครับผมคือแปะปึ๊บและวางเลยนะครับ จะเป็นการเก็บที่มีความ safe มากที่สุดครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบสมมติหมดแรงใช่ไหมเอ้ยแล้วค่อยๆคล้องนะครับ คุณจะไม่ safe นะผมอาจจะมีอาการคุณอาจจะเจอกับอุบัติเหตุได้ครับจากการที่ตัวของบาร์เบลอาจจะตกลงมาได้นะครับ ดังนั้นให้คุณนะครับดันออกไปจุ๊บอย่างมั่นคงและแปะเลยตึมและวางนะครับ อันนี้คือจะเป็นวิธีที่ safe ที่สุด และอีกอย่างหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณนะครับดันออกไปไม่ไหวแบบเอ้ยไม่สุดนะครับผมคุณจะมี safety ที่สองเป็นตัวช่วยคุณปุ๊บนะครับบาร์เบลก็จะตกอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมนะครับมันก็จะไม่ลงมาทับคุณเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ตัวของ Barbell Bench Press ที่ดีที่สุดครับผมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อน หรือว่าคุณเจอว่าคุณเนี่ยนะครับจะยกหนักสำหรับท่านี้นะครับ ให้คุณเรียกเทรนเนอร์หรือว่าเพื่อนนะครับมาช่วย spot มาช่วย save คุณตรงบริเวณศีรษะของคุณนะครับผมจะทำให้คุณเนี่ยสามารถฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับจำนวนครั้งที่ใช้คือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง พักระหว่างเซตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีครับ และกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน สามถึงห้า เซตครับ จะทำให้กล้ามเนื้ออกของคุณมีขนาดที่ใหญ่แน่นและสวยงามอย่างที่คุณต้องการเลยครับ